สวัสดีครับผมพบกับช่างอุดนะครับ อ่าวันก่อนนะครับ เราไปเดิน ร้านรับซื้อของเก่านะครับ ในคลิปที่ผมลงรับซื้อของเก่าร้านไปเดินร้านของเก่านั่นแหละผมไปเจอพัดลมตัวหนึ่งนะครับ ที่มัน ใช้รีโมทนะครับ เป็น hatari นะครับ ตัว สิบหก นิ้วเป็นเป็นพัดลมติดผนัง แต่ใช้ รีโมทปิดเปิดนะครับ มันจะมีรีโมทพัดลมเนี่ยนะ ก็ ราคาก็น่าหลายตังค์มีฐานมาด้วยนะครับ เขาคงเกิดปัญหาอะไรสักอย่างเขาคงทิ้งนะครับ เนี่ย ผมก็ จะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แล้วก็จะลองเปิด นะครับ ผมก็จะมีปลั๊กไฟมาเสียบนะครับ นี่คือนี่คือปลั๊กไฟผมนะ ผมก็จะเสียบนะครับ เสียบแล้วผมก็จะนะครับ ลองแล้วทีนี้วัดดวงนะครับ ลองกดสวิตช์ดูนะครับ นิ่งเลยฮะ นิ่งกดใจตรงนี้ดูที่ ไม่นิ่งไม่ขึ้นเลยครับ ปุ่มกดก็นะฮะ ปุ่มกดก็ ตกลงไปเลย บุบเลยนะฮะ ก็อย่างนี้เราต้องได้แกะดูแล้วครับ ต้องรื้อนะครับเดี๋ยวแป๊บ อาจจะต้องรื้อ ถอดสวิตช์ไฟกันนะครับนะ ถอดถอดผิดตัว สวิตช์สองเนี่ยอ่ะ ตัวนี้ มันมันมันจะอยู่ด้านหลังนะ อืม ก็นะครับ อาจจะ เปิดออกดูหน่อยนึงว่ามันเป็นอะไรนะ ไว้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ ก็มี มีสายมีสายไฟเข้า อันนี้ก็คือไฟเข้าเฉยๆตัวนี้ มีไฟเข้า แยกสายดูเป็นอะไร สายขาดหรือเปล่า หรือว่าตัวนี้มันหลุดเพราะอะไร อยากรู้นะครับ จะเป็น จะเป็นช่างไม่ต้องกลัวครับ มันพังก็ทิ้ง <laughs> ใช้ได้ก็ดวงดีไป ใช้ไม่ได้ก็ ไปขายร้านเศษครับ เปิดออกมาจับมา เรามาวิเคราะห์สิว่าเราเจออะไรไหม มันทำไมถึงไม่ติด มันก็มีสวิตช์ปิดเปิด อันนี้ on off ก็เขาก็เขียนบอกนะ on อันนี้ on off อันนี้สวิง อันนี้เวลา อันนี้ off แล้วมันเกิดปัญหาอะไรไล่ดู บอร์ดตัวนี้ก็หลายตังค์อยู่นะ โอ้ นี่ไงครับ ไม่ทราบว่าทุกท่านเห็นไหม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเจอแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เอ่อเขาเรียกอ่าอะไร เขาเรียกทรานซิสเตอร์หรือ ตัวทรานซิสเตอร์มันเนี่ยมีหกขาแปดขาใช่ไหม มีแปดขาข้างละสี่มันระเบิดเลยฮะเห็นเห็นทองแดงไหมฮะเนี่ย อืม แต่ฟิวส์ตัวนี้ยังมียังไม่ขาดฟิวส์ก็ใช้ได้ อ่า ก็ ทำไงตัวนี้ อ่าถ้าเจออย่างนี้นะครับถ้าใครเป็นช่างซ่อมอิเล็กเขาก็จะน่าจะเอาตัวนี้ถอดมาเปลี่ยนนะครับหรือว่า ใครที่ มีแอป Lazada นะครับใน Lazada ก็มีนะผมเคยเห็นอยู่ตัวนี้น่าจะ รวมส่งน่าจะเกือบสามร้อยหรือสามร้อยนะตีไปสามร้อยเนาะ อืม สามร้อยถ้าเราเราจะทำขายนะพัดลมตัวนี้ติดผนังนี้ อ่ามันจะอยู่ที่พัน พันต้นๆเนาะ แต่ถ้าเราสั่งมาแล้วถ้าเกิดมอเตอร์มันเสียล่ะ มันจะคุ้มค่าจากที่เราสั่งไหมนะครับอันนี้ก็ต้องคิด คิดให้หนักเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งสั่งอันนี้มานะครับตัวนี้ใช้ได้ แต่ว่ามอเตอร์เราเสียอย่างเงี้ยหรือสายมันช็อตมันลงกาวอะไร ตัวนี้พังอีกได้นะครับเนี่ยเราต้องตรวจดีๆสำหรับถ้าคุณเราตรวจไม่เป็นนะครับวัดไม่เป็น แต่ก็น่าจะเก็บพวกอันนี้ไว้ไปเช็คเนี่ยความต่อเนื่องของ pulser coil ในรถมอเตอร์ไซค์ได้เนี่ยพวก แอล อี ดี เนี่ย เดี๋ยว ผมว่าผมจะลองต่อตรงดูนะครับว่ามอเตอร์ตัวนั้นมันเสียไหมนะครับ จะต่อตรงส่วนมากอันนี้พัดลม hatari ตัวนี้ มันก็ไม่มีอะไรเมื่อกี้เราดูแล้วว่าสายเนี่ยมันก็มีสายไฟเข้า เนี่ยเห็นไหมสายไฟเข้า สายไฟเข้านะครับมันก็มีสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลใช่ไหมครับ แล้วทีนี้สายไฟอีกเส้นหนึ่งที่มันไปเข้า เข้าพัดลมนะครับ เข้าพัดลม มันก็จะมีเนี่ย มีสายสี สีอ่ามันเขียนบอกอยู่นะครับ มันเขียนบอกอยู่ โลนะครับโลก็คือดำ ดำนี่โล อ่าสีน้ำตาลนี่ก็คือกลาง สีแดงคือสูงเลยนะครับ สวิตช์ เขาเขียน เอส ดับเบิลยู Blue น้ำเงิน น้ำเงินคือสวิตช์ เอส ดับเบิลยู สวิตช์อะไรเนี่ย อืม สวิตช์ตัวนี้ ไม่มั่นใจ สวิตช์ทำไมมันต้องมีสวิตช์อีกที
มาแล้ว
อ่าที่จริงถ้าเราต่อแบบ อ่า ถ้าเราต่อแบบเหมือนพัดลม hatari ทั่วไปมันก็ต้องใช้ ดำน้ำตาลแดงแล้วก็สีขาวนะ ผมจะลองเอาไฟไฟเข้าสีนี้ ต่อตรงผ่านสวิตช์เบอร์ เบอร์เบอร์หนึ่งดูนะครับ ผมจะเอาไฟสวิตช์เข้าสวิตช์เบอร์หนึ่งแล้วตัวนี้ผมก็จะเอาสีขาวผมจะเข้าน้ำตาลลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเช็คความต่อเนื่องว่าสายสีน้ำตาลมันเส้นเดียวกันไหมนะครับ สีน้ำตาลกับสีขาวมันเส้นเดียวกันไหมถ้าเส้นเดียวกันเราก็ น่าจะ เอาสีขาวกับน้ำตาลพ่วงกันไปเลยนะครับ ก็คือก็ตั้งย่านมิเตอร์ไว้ที่ความต่อเนื่องของสายไฟเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมไม่ใช่ช่างซ่อมพัดลมช่างไฟฟ้านะครับ แต่ผมก็ มันก็มีหลักการของมันอยู่ว่าต้อง ตรวจเช็คนะครับ ความต่อเนื่องของสายไฟว่า เนี่ยเห็นไหม ว่าสีน้ำตาลกับสี สีน้ำตาลกับสีขาวเนี่ยมันเป็นมันเป็นขั้วเดียวกันไหมอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วก็ เช็คดูเห็นไหมวงจรมันน่าจะเป็นขั้วเดียวกันน้ำตาลกับ น้ำตาลกับไอ้เนี่ย เห็นไหมน้ำตาลกับขาวมันเป็นขั้วเดียวกันแสดงว่า เส้นหนึ่งมีไฟไปจ่อที่ที่มอเตอร์แล้วใช่ไหมครับ เส้นหนึ่งไฟ มันก็เหลือไฟเส้นสี อ่าสีเขาเรียกสีอะไรสี สีน้ำเงินเนี่ยสีฟ้าเนี่ยมันจะต้อง อ่าไปผ่านสวิตช์ใช่ไหมครับเนี่ยสีฟ้าเนี่ยไปผ่านสวิตช์ สวิตช์ก็มันจะต้องค่อยวิ่งมาบูนะครับผมลองผมลอง ไม่รู้ว่ามันมีประจุไฟหรือเปล่านะครับเนี่ย เมื่อกี้ตกใจไปเลยนะครับเนี่ย <laughs> มือผมมาแตะตรงนี้นะตรงเขาเรียกอะไรวะ ตรงคาบไอ้ตรงอันนี้นะครับตรง ตัวเก็บประจุไฟเนี่ยเนี่ยนะ โอ้โหตัวนี้ไฟดูดเลยครับมีไฟเมื่อกี้นี่ มันมีตัวเก็บประจุนี่นะครับ ดูดเลยมันก็ยังไม่ปล่อยออกมานะ เดี๋ยวผมจะเอาสี เนี่ยเช็คกับสีนี่นะ สีเนี่ยว่ามันมันมันวิ่งหากันไหมเนาะ ถ้าเราให้วิ่งหากันมันต้องดังตีดนะ มันไม่วิ่งอ่ะ
จ้อยจ้อยมาเอาถ้วยกับจานให้เขาเนี่ย
มันไม่วิ่ง
จ้อย
ใช่ไหมเมื่อกี้นี่
เดียว เอาติ๊บเป่าสองติ๊บนะให้เขานะ
สีฟ้าสีแดงสีดำ
พอเอามา
ก็คือมันยังไม่ต่อหรือว่า เรายังไม่มีสะพานไฟให้มันต่อกันนะ เอางี้
ติ๊บเป่าสองติ๊บนะนะมาเบิดเลยติ๊บเขา
ผมมี ไอเดียแล้วนะครับผมจะ ผมมีไอเดียผมคือผมแบบว่า เนี่ย
ลูกออกจากมองนี่นะ
<coughs> ผม จากคลิปที่แล้วนะผมมีสวิตช์จากร้านขายของเก่าใช่ไหม จากร้านขายของเก่าเนี่ย
เดี๋ยวมาว่างไปซื้อว่างไป
ผมก็จะ
เอาถ้วย
ผมก็จะเอาสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไป ไปจำลองผ่าน ผ่านตัวนี้นะ ก็คือขาวขาวเนี่ยไปเข้านั้นอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ สีขาวมันต้องวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปตัวข้างบนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอต่อต่อแป๊บหนึ่งแล้วก็เสียบปลั๊กดูนะครับว่ามันจะได้ไหม ตัดเลยครับผมไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ตัดตัดห่างๆให้เราจำสีได้อ่ะตัดเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ส่วนสีฟ้าสีฟ้าเราไม่เอานะครับสีฟ้าผมผ่านไปเลย ผมจะเอาสีขาวน้ำตาลเนี่ยเป็นคู่มันนะ ใช่ไหม สีฟ้านี่ผมไม่เอานะผมจะตัดสูงๆไว้ก่อนอ่ะสีฟ้าสวิตช์อะไรผมไม่รู้ ตัดสูงไว้ก่อน ทีนี้ผมจะเอา สีขาวกับน้ำตาลจ้ำกันเลยนะครับ สีขาวกับน้ำตาลสีขาวกับน้ำตาลจ้ำกันเลย นะ สีขาวกับน้ำตาล จ้ำกันเอาเป็นเป็น ไอ้นี่ ใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะมาจำตัวเนี่ย อันนี้มันก็ผมลองต่อนะ ผมก็จะมาเอาพ่วงใส่ตัวนี้ เพื่อให้มันผ่านสวิตช์ว่าง่ายๆ ผมจะเอาผมจะดัดแปลงให้มันผ่านสวิตช์ตัวนี้แล้วผมจะลองกดดูว่า มันจะวิ่งมาไหมนะครับ ผมก็จะเอา อันนี้นะสีดำ สีดำอันนี้สีแดง ไอ้สีน้ำตาล ดำศูนย์ดำคือหนึ่งน้ำตาลสองแดงนี่ก็คือ เบอร์สามนะจากที่จากที่เขาบอกในนี้นะ แดงนี่เบอร์แรงเบอร์สามนะครับ ทีนี้ผมจะเอามาต่อใส่สายสายที่เราได้มานะครับ เอาแดงเข้าแดงนะเอาแดงเข้าแดงดูนะครับ แดงเข้าแดง แดงเข้าแดงแล้ว สีขาวเอาแดงเข้าไปแดงนะครับ สีขาวแดงเข้าแดง ที่จริง ที่จริงผมเอาไปเข้าสีไหนเนี่ย เอออันนี้สี เข้าผิดสายแล้วสิ งงเหมือนกันอ่ะ เอาสีเนี่ยเนี่ยสีที่มีสีขาวด้วยเนี่ย ข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยไปเข้าขาว แล้วก็เอาสี สีแดงเข้าแดงเอาน้ำตาลเข้าน้ำตาลทีนี้ น้ำตาลก็ต้อง น้ำตาลก็เป็นเบอร์สองก็ต้องเป็น เฮ้ยน้ำเงินเบอร์สาม น้ำเงินเบอร์สามต้องเป็นอะไร ต้องเป็นสีแดงสินะครับสีแดงต้องเป็นเบอร์สอง แดงเอาเบอร์สองครับ เบอร์สองในนี้มันต้องเป็นน้ำตาล น้ำตาลดำ ดำเนี่ยก็คือศูนย์น่ะ ส่วนน้ำเงินก็น่าจะเป็นสี เบอร์สาม เบอร์สามในนี้มันต้องเป็นแดงใช่ไหม ทีนี้ผมจะลองเอา มิเตอร์เช็คความต่อเนื่อง เอาไฟเข้านะอันนี้คือไฟเข้าสมมุติว่าผมเอาไฟเข้าตัวนี้ แล้วผมจะกดสวิตช์เบอร์หนึ่ง ผมกดสวิตช์เบอร์หนึ่ง ไฟเข้าตัวนี้ผมกดสวิตช์เบอร์หนึ่งมันต้องมันต้องมีไฟตอนมานี่นะ กดดู หนึ่งมี กดปิดหนึ่งมี กดสอง กดสองมี กดสอง มี กดสามมีไหม มีเพราะว่า เพราะว่าไฟมันก็วิ่งอันนี้เป็นปกติแล้วนะ ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่ามันวิ่งมาเบอร์หนึ่งไหมนะครับ ผมก็จะเปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ เปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งปั๊บ แล้วผมก็จะมาวัดตัวนี้เบอร์หนึ่งกันมาไหม มา มา เปิดสวิตช์เบอร์สอง เบอร์สองมา อ่ะเป็นนั้นว่า เราเช็คเลยแล้วกันนะครับเราลองเสียบปลั๊กดูเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเอาสายเส้นสีน้ำเงินเนี่ย ต้องมาต่อกับตัวนี้อีกทีนะครับน้ำเงินเป็นไฟเข้านะครับ ถ้าพัดลมเราหมุนเนี่ยก็แสดงว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยก็คือสายไฟบวกลบนะครับมาเข้าเลยนะ อันนี้ก็คือบวกลบแล้ว ทีนี้ผมจะ ผมจะดูดูด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูด้านหลังแป๊บหนึ่ง ว่า มันต่อมันต่อยังไงนะครับผม กันพลาดนะกันพลาด เดี๋ยวขอดูด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับ วงจรด้านหลัง อืมสายไฟ อ่าเส้นสี เดี๋ยว อันนี้ก็คือเทา ถ้าผมจะต่อตรง ผมต้องไปเอาสายเส้นสี สีน้ำเงินที่ขึ้นมาจากข้างล่าง ออกเส้นหนึ่ง มันน่าจะเป็นเส้นไฟอะ เส้นน้ำเงินสวิตช์ก็คือน่าจะเป็นสวิตช์มอเตอร์ตัวนี้ แล้วมันพ่วงสีขาวสีขาวก็มานี่ อ่ะไม่เป็นไรผมลองต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันเส้นสีนี้เราไม่ได้ต่ออยู่แล้วไอ้มอเตอร์สวิงตัวเล็กๆเนี่ย มันสำหรับทำให้มันหมุน มันสวิงซ้ายขวา เราก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ผมก็จะเอาอย่างนี้เลยนะครับถ้าใบมันหมุนนะครับ ถ้าใบมันหมุนก็แสดงว่าผมจะวางไว้อย่างนี้นะ ดูด้วยกันนะครับว่าใบมันหมุนไหม หันไปหันขึ้นไหมเออหันขึ้นอย่างนี้แหละ หันขึ้นข้างบนเนี่ยแหละ เอา ก็คิดว่าคงน่าจะ ก็ ผมก็ถ้าฟิวมันขาดก็คือดับไปหมดเลยแล้วนะ ส่วนตัวนี้ก็ จะหาเทปอะไรพันให้ดีๆสักหน่อยไหมเนี่ยเอา เอาเอาอย่างนี้ก็ได้อะ เอาดูนะดูใกล้ๆนะครับเอาไม่ได้ไม่ได้ดูดูแบบภาพรวมเลยว่า กดแล้วมันจะอันนั้นไหมเนาะ ถ้ามอถ้าใบมันหมุนนะสังเกตที่ใบด้วยนะครับแล้วก็สังเกตที่นี่ด้วยนะอ่ะ นี่นี่สังเกตที่ใบด้วยกับที่นี่ด้วยนะ อ่าผมจะเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กอยู่ไหนเนี่ยเอาปลั๊กอยู่นี่นะ ตอนนี้ไม่ติดกันนะครับไม่ติดกันสักตัวนะครับ งานนี้ก็เสี่ยงดวงนะครับ ก็ ทุกท่านที่จะต่อใช้งานก็ จะพัน safety ก็ได้นะแต่ว่า ผมเอาแบบนี้นะผมลองดูนะครับอ้าวหนึ่งสองสามเสียบ อ้าวยังไม่กดหมุนแล้ว เบอร์สาม เบอร์หนึ่งตัดอุ้ย เมื่อกี้นี่ผมไม่รู้ว่าผมไปกดถึงเบอร์ไหนนะ โอ้โห เอาเราเราตอนนี้ ตอนนี้คือถอดปลั๊กให้เห็นนะถอดถอดปลั๊กให้เห็นว่า ถอดปลั๊กให้เห็นว่าอันนี้ผมถอดออกแล้วนะไม่ต้องไปกลัวมันช็อต สวิตช์เก่าเนี่ยผมเอาไฟเข้านะครับไฟเข้าตรงเนี้ย เข้าตรงนี้นะ แล้วก็มาผ่านตัวนี้ส่วนหนึ่งสองสามเนี่ย ผมก็กดเมื่อกี้นี่ครับ จากที่ต่อเมื่อกี้ถ้าใครไม่ไม่มั่นใจไล่ดูย้อนหลังคลิปย้อนหลังไอ้ไปดูย้อนหลังนะ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะ เนี่ยผมจะกดสวิตช์ตอนจับก็ต้องระวังหน่อยเพื่อมันจะ ผมจะกดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งสังเกตที่ใบด้วยนะครับกดสวิตช์เบอร์หนึ่ง กดเบอร์หนึ่ง กดเบอร์หนึ่ง ครับอ้าวหมุนครับ เนี่ยเบอร์หนึ่งหมุนด้วย กดสวิตช์ ปิดอ่าปิดมันก็ดับใช่ไหม อ่าทีนี้ผมจะกดเบอร์สองนะครับเบอร์สองมันต้องวิ่งไฟไปเบอร์สองนะ กดเบอร์ เบอร์สองตัวนี้เนาะเอากด ปุ๊บโอ้โหจวดเลยเนี่ย นี่เบอร์สองแล้วก็ปิดนะครับ ทีนี้ผมจะกดเบอร์สามอีกทีนะครับเดี๋ยวให้มันดับก่อนให้มันเบาลงก่อนนะ ผมกดเบอร์สามแล้ว นะ กดเบอร์สามครับผม อ๊บ โอเคไม่ต้องไม่ต้องสืบเลย ก็คือ กรณีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ ดี ไอ วาย ดัดแปลงแบบว่า ถอดปลั๊กก่อน ใครอยาก ดี ไอ วาย ดัดแปลงแบบว่า พัดลมตัวนี้นะ ตัว เขาเรียกบอร์ดอะไรเนี่ยมันเสียเนี่ย ใครอยากดัดแปลงบอร์ดมันเสีย นะครับไม่อยากซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็ เกือบสามร้อยตีเป็นสามร้อยนะ ถ้าเราไม่ซื้อใหม่ เราสามารถ นะครับเอาตัวนี้นะที่ เป็นสวิตช์ปิดเปิด นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ขอให้เป็นแบบมีกดหนึ่ง สอง สามแล้วก็ เอามาต่ออย่างนี้ได้นะครับ มันก็มีสายเบอร์หนึ่ง สอง สามเส้นสีฟ้าเราไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันสวิง ก็เหมาะสำหรับเอาเปิดแบบไม่ต้องสวิงได้นะครับ ตัวนี้ก็สมมุติว่ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันอยู่อย่างนี้ เราก็เอาสวิตช์ตัวนี้อาจจะมาเจาะใส่เนี่ย ดีไหม ทุกท่านว่าทุกท่านว่าดีไหมครับเนี่ย เราก็เอาสวิตช์ตัวนี้มามาเจาะใส่ตรงนี้เนี่ย แล้วเวลาเราจะเปิดใช้งานนะ เราก็มากดสวิตช์ที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย มันอาจจะดูไม่ดีนะมันอาจจะดูไม่ดีแต่ผมว่ามันก็อย่างน้อย อย่างน้อยก็เซฟเงินนะตัวนี้ได้มาสิบบาทนะครับ แต่ถ้าคนจะทำขายก็ซื้อตัวนี้มาใส่ ก็ขายก็ ไปขายห้าร้อยหกร้อยไม่รู้จะมีใครซื้อไหม ได้ก็ไม่กี่บาทเพราะว่าต้นทุนไปแล้วสามร้อย กับบวกไอ้ตัวนี้มาอีกก็เป็นสี่ร้อยไปขาย ห้าหกร้อยไม่รู้เขาจะซื้อไหมเขาอาจจะว่าแพง แต่ถ้าเรามาดัดแปลงใช้เองเนี่ย ลงทุนตัวนี้ได้มาไม่กี่บาทลงทุนไม่ถึงร้อยผมว่าแบบนี้คุ้มนะ แบบดัดแปลงเอาสวิตช์ใส่อย่างเงี้ย โอเคก็เป็นแนวทางครับสำหรับ งานซ่อมงานดัดแปลงนะครับหรือ ดี ไอ วาย นะครับ ก็ผมไม่ได้เก่งเรื่องไฟนะครับแต่ผมอาศัยว่า ต่อเกิดความผิดพลาดบ่อยก็เลยจำเอานะครับ ก็เลยจำเอาแต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีความรู้เรื่องไฟ ก็พยายามต่อผ่านผ่านปลั๊กที่ที่เขามีฟิวส์นะครับเพราะว่าเวลามันช็อตมันจะตัดนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ